เลียวนั่ง นั่งลง
น่าเราดูน่านุ
นั่งลงเออ
จับมึงจับมึง
เลียว
จับมึง
สวัสดีสวัสดีเลียวสวัสดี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 เลียว เลียวสวัสดี สวัสดีสวัสดีเออเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
นิ้วข้างนี้นิ้วข้างนี้โผล่ข้างนี้โผล่ข้างนี้ เสียโผล่ข้างนี้
ข้างนี้ข้างนี้เลียวสวัสดีสวัสดี
ข้างนี้ข้างนี้
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออ
เออเออเออ
เออเก่งมากเก่งมาก
อาจจะไปไปไปนะ
เอามาเอเอามา อะไร
นัดนัดนัด
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด อะไรอะ ไก่ ใจเอาหัวไก่มา เอาแค่อันเดียวก่อนเร็ว นั่งนั่ง
นัดนัดนัดดี
นั่งลงนั่ง
นัดดี
เออ อะไร
นัดเก่ง
อร่อยเปล่า ตอนนี้ที่คลิปเล่นกับลีโอคลิป คลิปแรกเนี่ยยอดวิวหกร้อยสิบเก้าแล้ว
นะ
คนดูหกร้อยสิบเก้าคน
โอ้วันนี้เหรอ
เอามาเออีกอันหนึ่ง
นี่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ตับไก่
ไม่รู้แต่ว่าเอ
ตับไก่
เออไอคลิปคลิปเล่นกับลีโอคลิปก่อนอ่ะคนดูหกร้อยสิบเก้าคนแล้ว
เหรอ มีคนดูแล้วเหรอไหนมีใครมั่ง
เร็ว เร็วนั่ง นั่งก่อน
อ่ะเรียวหน้าลง shake hand อีกข้างหนึ่ง
เออ
อีกข้างหนึ่ง shake hand อีกข้างหนึ่งเฮ้ย
เอ้ยไอเลียวไอเลียวเอ้ย โห พุ่งชนเลยนะ
我那啲啊，呢個
อ่ะมีใครมาดูก็
咪推呢個嘛。
ถ่ายค่อยๆถ่ายดิ นั่งอ่ะ
ฮัลโหล
นั่งลงโอเค
เดี๋ยว ว้าว
จะบ้า นี่อ่ะเร็ว
นี่นี่
เร็ว
เร็วโอเค
คอนเซปต์เดิมคลิปลีโอต้องมีสิ่งนี้
อ่ะเร็ว
เดี๋ยว
เออ
เอลิโอแค่ไปอีกดิ
你上来。
Shake hand
เออ shake hand เก่งมากเก่งมาก
แค่นั้น หน้ามือพี่เลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย นะ
อืมอืม
เลียวให้หน้ามือพี่เลี้ยงหรือเปล่า
เอออย่าอย่าลีโอหยุด